เปิดของขวัญครับนิกกี้ณฉัตรเนี่ยเตรียมเอาไว้เซอร์ไพรส์ให้กับงานวันเกิดของก้อยที่จะมาถึงในเดือนเมษายนนี้เนี่ยแต่สุดท้ายครับคุณผู้ชมก็เลิกกันก่อนนั่นเองฮะซึ่งล่าสุดเลยครับ 7 เมษายนเนี่ยทางช่อง YouTube ของนิกกี้ณฉัตรเนี่ยได้พาไปทัวร์บ้านของผู้กำกับดังอย่างพจน์อานนท์ครับพร้อมกับรื้อของแบรนด์เนมต่างๆเนี่ยมาให้แฟนคลับเนี่ยได้ชมกันเพียบเลยครับแต่ช่วงหนึ่งของรายการเนี่ยนิกกี้ก็ได้มีการเผยของขวัญที่เตรียมไว้เซอร์ไพรส์ก้อยแต่ว่ายังไม่ทันจะได้ให้เนี่ยเพราะว่าเลิกกันก่อนนั่นเองครับนิกกี้เนี่ยนะฮะได้มีการหยิบกระเป๋าหรูนะฮะเป็นแบรนด์เนมชื่อดังเลยครับคุณผู้ชม ซึ่งเป็นของตัวเองเนี่ยเอาออกมาอวดนะฮะโดยบอกว่าใบนี้เนี่ยมีมูลค่ากว่า 200,000 บาทด้วยกันครับพร้อมกับเล่าที่มาของกระเป๋าใบนี้บอกว่า ตอนแรกเนี่ยเล็งไว้ว่าจะให้วันเกิดของก้อยเนี่ยฮะซื้อมาให้ก็คือวันที่ 28 เมษายนที่จะถึงนี้นะครับคุณผู้ชม เราก็เล็งไว้ไงนะฮะไม่ใช่เราไปสั่งมาแล้ว ของมันมาก่อนนะฮะแต่ว่าดูจากวี่แววแล้วเนี่ย แล้วก็ใช้ก่อนดีกว่าเนี่ยเดี๋ยวซื้อใหม่ให้เขาอีกอันหนึ่งนั่นเองนะตั้งใจอยู่แล้ว มีให้เขาอยู่แล้วนั่นเองครับคุณผู้ชมโอ้โหก็เป็นเรื่องราวที่น่าเสียดายนะฮะหลังจากที่ความสัมพันธ์มันจบนะคุณผู้ชม ซึ่งก็ต้องรอดูกันต่อไปเลยครับว่าวันที่ 28 เมษายนนี้เนี่ยนิกกี้เองจะเปลี่ยนใจเอากระเป๋าใบที่เตรียมเซอร์ไพรส์เนี่ยให้หรือเปล่า หรือว่าจะซื้ออะไรให้หรือเปล่านั่นเอง หรือว่าจะมีอะไรเซอร์ไพรส์กันหรือไม่ในวันที่ 28 เมษายน ซึ่งเป็นวันเกิดของก้อยนั่นเองก็ต้องรอติดตามกันนั่นเองครับคุณผู้ชม เพราะว่าแม้ความสัมพันธ์แบบแฟนเนี่ยจะจบลงแล้วนะฮะแต่ว่าความสัมพันธ์แบบพี่น้องเนี่ยนิกกี้แล้วก็ก้อยก็ยืนยันนะว่ายังเหนียวแน่นเหมือนเดิมสำหรับนายน้อยแล้วก็นายหญิงนั่นเองนะก็ต้องรอติดตามกันว่า 28 นี้จะมีเซอร์ไพรส์อะไรให้กับแฟนๆ ที่ติดตามมาก่อนหน้านี้หรือไม่อย่างไรนั่นเองครับคุณผู้ชม